สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลินก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะคะ เป็นสบู่ตัวนี้เอง อ่า เป็น สบู่ Sweet Whitening Cream Soap นะคะ ของแบรนด์ mnshop นะคะ เป็นแพ็กเกจหน้าตาแบบนี้ น่ารักมากๆเลย ส่วนสบู่นะคะ สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ คือลินใช้จริงๆ ใช้มาสองอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็เขาจะมีตาข่ายแบบนี้มาให้ อ่า สบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องให้ผิวขาว แล้วก็เขามีพิเศษเลยนี่ก็คือทำให้เป็นฟองเยอะๆค่ะ เหมือน bubble soap อย่างนี้เลย แล้วเราก็เอามาถูกับผิวเรานะคะ เดี๋ยวลินจะทำ อืม ก็จะได้เป็นฟองแบบนี้แล้วฟองเยอะมากๆ นี่ลินใช้มาสองอาทิตย์แล้วนะคะ คือ
ก้อนก็ยังแบบใหญ่อยู่เลยอ่ะเออคือใช้ได้นานมากๆเลยจริงๆอันนี้ก็ใช้ทุกวันนะคะเพราะเป็นคนชอบใช้สบู่อยู่แล้วตัวนี้ถูกใจมากๆเพราะว่าฟองเขาเยอะมากเลยอะแล้วก็ล้างสะอาดจริงๆ
ช่วยเรื่องผิวขาวด้วยนะ อืม ช่วยให้ผิวเนียนกระชับขึ้น แล้วก็แบบขัดขี้ไคลออกออกหมดเลยอ่ะจริงๆ
ฟองเยอะมากๆแล้วเวลาล้างออกนะคะผิวก็จะไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ลื่นมากนะคะตัวนี้จะล้างสะอาดมากๆ
ผิวจะแบบขาวใสขึ้นมาเลยนะ ดู มันจะแบบ นิ่มๆ ลื่นๆนะคะ ผิวจะไม่แห้งเลยจริงๆตัวนี้ อย่าลืมนะ สบู่ตัวนี้เลยค่ะ Sweet Whitening Cream Soap นะคะ ของ เอ็ม เอ็น Skincare เนาะ นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย